และในวันนี้นะครับ เราจะมาเขียนโปรแกรม Python Drive until a black line กันนะครับ ในครั้งนี้นะครับ เราจะใช้เซ็นเซอร์ Line Tracking นะครับ ในการตรวจจับเส้นสีดำที่อยู่บนพื้นนะครับ โดยจะให้หุ่นยนต์นะครับเคลื่อนที่ไปข้างหน้า และหยุดเมื่อเจอเส้นดำนะครับ เริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยครับ เมื่อเข้ามาหน้าโปรแกรมนะครับ ให้เริ่มต้นด้วยคำสั่ง edison line tracker led edison on นะครับ แล้วก็ตามด้วย edison write นะครับ จากนั้นนะครับ edison forward แล้วก็ตั้งค่า speed นะครับ และในส่วนของ distance นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น distance underscore unlimited นะครับ ต่อมานะครับ ให้เราสร้าง while true ขึ้นมานะครับ และให้เราสร้าง if ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ตามด้วย edison read line state นะครับ ให้มีค่าเท่ากับเท่ากับนะครับ edison line underscore on underscore black นะครับ ถัดมานะครับ ให้เขียนว่า edison play brief นะครับ และในบรรทัดสุดท้ายนะครับ ให้เขียนว่า edison write นะครับ ให้ Edison นะครับ stop นะครับผม แล้วก็ speed นะครับ อยู่ที่ศูนย์นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการเช็คโค้ดนะครับ เมื่อผ่านแล้วนะครับ อัปโหลดโปรแกรมได้เลยครับ และลองลงสนามกันครับ เมื่อเรากดปุ่มเริ่มนะครับ Edison จะเคลื่อนที่ไปนะครับ และเมื่อเจอเส้นสีดำนะครับ Edison จะหยุดกับที่นั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ติดตามใหม่ได้ในทีถัดไปกันนะครับ ขอบคุณครับ